วิธีการใช้ยาเหน็บทวารหนัก หากรู้สึกอยากถ่ายอุจจาระ ให้อุจจาระให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นจึงเริ่มใช้ยา ล้างมือให้สะอาด ถ้ายาเหน็บนิ่ม ให้แช่ยาในตู้เย็นหรือน้ำเย็น ก่อนแกะยาออกจากห่อ เพื่อให้ยาแข็งตัวและสอดได้ง่ายขึ้น แกะยาออกจากห่อ นอนตะแคง โดยให้ขาล่างเหยียดตรง และงอขาข้างที่อยู่ด้านบน ให้หัวเข่าอยู่ใกล้หน้าอก เอามืออ้อมขาไปด้านหลัง แล้วสอดยาเหน็บเข้าไปในทวารหนัก โดยให้ด้านที่เรียวกว่าเข้าไปก่อน ใช้นิ้วค่อยๆดันยาเข้ารูทวารหนัก จนยาทั้งแท่งอยู่เหนือหูรูดทวารหนัก เพื่อไม่ให้แท่งยาหลุดออกมา นอนในท่าเดิมประมาณ 15 นาที หรือยืนตรงยกขาข้างหนึ่งขึ้น เหยียบบนเก้าอี้ แล้วสอดยาเหน็บเข้าไปในทวารหนัก